การทำบุญไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินหรือของที่ให้ แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ให้ต่างหาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ แปลว่า เจตนาคือกรรม ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน บุญนั้นย่อมเต็มเปี่ยมและส่งผลดีในทันที แต่ถ้าเราทำบุญเพราะอยากอวด อยากได้ชื่อ บุญนั้นก็เบาบางลง เพราะใจไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญ ไม่ว่าจะให้เงิน ให้อาหาร หรือช่วยเหลือใคร ขอให้ตั้งใจว่า เราทำเพราะอยากให้จริงๆ ทำด้วยเมตตา ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน บุญจะเกิดขึ้นทั้งต่อผู้ให้และผู้รับ นั่นแหละคือการทำบุญให้ได้บุญตามคำสอนของพระพุทธเจ้า